ข่าวดี คลังประกาศ แจกของขวัญปีใหม่ กลุ่มคนว่างงานจำนวน หนึ่ง ล้านคน ได้เงินวันไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวนะคะว่าได้เรียกประชุมเพื่อมอบนโยบายให้กับผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการคลัง และสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ โดยให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค ไปศึกษาแนวทางการออกมาตรการเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่คลังได้ออกนโยบายกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศ ผ่านโครงการคนละครึ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านค้า และมาตรการช็อปดีมีคืน ช่วยกระตุ้นกำลังซื้อผู้บริโภค ส่วนลักษณะมาตรการที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ ที่จะออกมาจะเป็นอย่างไร และจะแจกให้ใครบ้างขอเวลาไปพิจารณาก่อน นอกจากนี้ก็ได้รับทราบการรายงานภาวะเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และแนวโน้มของเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสสค ได้คาดว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ทางภาครัฐจะต้องเพิ่มการใช้จ่ายเพื่อเยียวยาและช่วยเหลือประชาชนกลุ่มต่างๆ อย่างเร่งด่วนเพิ่มขึ้น ในส่วนของนายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่า การแจกของขวัญปีใหม่จะเน้นกลุ่มที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นคนละส่วนกับมาตรการช็อปดีมีคืน และมาตรการคนละครึ่ง ซึ่งก็ขอเวลาไปศึกษาว่าจะแจกอย่างไร เบื้องต้นอาจจะเจาะกลุ่มผู้ว่างงาน ซึ่งขณะนี้ก็มีตัวเลขอยู่ราวหนึ่งล้านคนที่จะเข้าไปช่วยก่อน โดยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องงบประมาณที่จะนำมาใช้ เพราะยังเหลือเงินจากพรกกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทอีกประมาณห้าแสนล้านบาท ที่จะยังนำมาใช้ได้ นายกฤษดากล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ